Goedemorgen allemaal มามา Bonjour 你好你好好不好 เจ้าเจ้า 今天早早 안녕하세요 เซมากุเต Selamat pagi สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ ป๊อปปะกายตื่นแล้วค่ะ ป๊อปปะกาย เหมือนเดิม ตื่นขึ้นมาก็เดินทางไปทำงาน แต่เช้า อากาศวันนี้ก็ สิบ องศา Vandaag is tien graden Beetje เข้า เวีย มด เรเคิน ฝนตกปล่อยๆ ท้องฟ้ามืดดำเหมือนเดิม เดินทางไปทำงานกับ Daojai ค่ะ บ่เว้าหลาย อย่าให้ห่าง คิดถึงทุกคนนะคะ เจอกันหลังเลิกงานเหมือนเดิม ท้องฟ้าปิดวันนี้ พูดเหมือนเราอยู่บนเครื่องบินเลย เหมือนกับเรานั่งอยู่บนเครื่องบินตอนนี้ อากาศเป็นแบบนั้นเลย ท้องฟ้ามืดดำครึ้มเหมือนอยู่ในอากาศ ไปเรื่อยๆค่ะ ฟ้ายังมีมนต์ ฝนก็มีวันแล้ง ฉลากยังมีกินแบ่ง แบ่งใจตามทาง บ่มีทาง ก็นึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันก็อินเหมือนนิยาย ลองมั่ว ลองมั่วนะคะ เพราะว่าลองไม่ถูก มั่วนิ่มอย่างเดียว ขนาดทดเวลาย้อนหลังแล้วนะหนึ่งชั่วโมงมันก็ยังมืดเห็นไหม นี่แหละ ทำไมเขาถึงทดเวลา เพราะว่าความมืดในตอนเช้า ธรรมดา เวลาธรรมดาตอนนี้มันก็จะเป็นแบบ แปดโมงบ่ จะแปดโมงเช้าแล้ว แต่เขาทดทดลงมา ทดถอยหลังลงมา แต่ก็ยังมืดอยู่ สวยไหมคะบรรยากาศตอนเช้า งามบ่ Mooi Mooi of niet mooi Ik vind mooi นี่ล่ะเขาเรียกว่าแฮบ Van de herfst vrouw blaadje van de boom ช่วงใบไม้เปลี่ยนสี แต่ตอนนี้มันมองไม่เห็นอะไร มันต้องรอแบบ รอเวลาที่ไม่มีฝน แล้วก็จะมีแสงแดดอ่อนๆ หนาวๆ แล้วเดินเข้าไปในป่ามันจะสวยมาก ต้นไม้เปลี่ยนสี เหลืองเขียวแดง สวย งามแฮง แต่ว่าค่อยไม่ได้เข้าป่า เพราะว่าทำแต่งาน ทำงาน วันหยุดเสาร์อาทิตย์ ก็พักผ่อน ก็เลยไม่ได้เข้าป่า ส่วนมากจะทำงานก็อยู่แต่งาน จันทร์ถึงศุกร์ก็อยู่กับงาน เวลาน้อย สวยไหมคะ ถนนหนทาง สวย ต้องบอกว่าสวย ถึงจะไม่สวยก็ต้องบอกว่าสวย เพราะว่าผู้หญิงชอบคำชม ขี้เหร่ขนาดไหนก็ต้องบอกว่าสวย รถมีแต่หัว ไม่มีสาระอะไรนะคะ ถ่ายให้ดูเฉยๆ เวลาเราเดินทาง เดินทางก็แบบนี้แหละตอนเช้าๆ หนาวๆ ห่อแล้วห่ออีก สิบองศา ฝรั่งก็บอกว่าอากาศดีเขาบอก แต่สำหรับเราหนาว สำหรับเราหนาว ฝรั่งบางคนนะคะบอกว่าอากาศดี สิบองศานี่นะ อากาศดี ของเราก็ห่อแล้วห่ออีก ห่อ ห่อแล้วห่ออีก ชอบตรงนี้อะ ชอบ ชอบมีต้นไม้เห็นไหม ต้นไม้อุโมงค์ แต่หน้าเขาน่าจะปลูกแบบผลไม้แบบเนี้ย ต้นเงาะต้นอะไร แต่ว่าที่นี่ก็ไม่น่าจะปลูกได้ เพราะว่าอากาศมันหนาวก็ไม่รู้ แต่ว่าเราแบบปลูกเงาะปลูก ปลูกอะไรแบบนี้มันแถวภาคใต้เนาะ อากาศชุ่มฉ่ำ มันก็ปลูกได้นะ แต่ว่าบ้านเรามันอากาศดี อากาศไม่ร้อน อากาศไม่หนาวมาก พอดีพอดี แต่ที่นี่ไม่ ไม่มีใครปลูก ก็ไม่รู้ ก็ถ้าเอามาปลูกก็อาจจะเห็น อันนี้ไม่มีใครปลูก แต่แปลกที่นี่ไม่มีกบไม่มีเขียด จะมีเสียงกบร้องอ๊อบอ๊อบแอบแอบเวลาฝนตก เพราะว่ามันไม่มี <laughs> ก็ไม่รู้ทำไมมันไม่มี ไม่มีกบไม่มีเขียดแถวเนี้ยอ่ะ ขอลงเพียงเท่านี้นะคะ เดินทางแค่นี้ล่ะค่ะ บายบาย เจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ เดินทางไปกับ Daojai คือเก่านั่นละ วันละเล็กวันละน้อย เดินทางไปทำงาน จันทร์ถึงศุกร์ เดี๋ยววันหลังจะไปถ่ายในเมืองให้ดู ถ้าวันไหนว่างๆกัน จะขึ้นรถไฟเข้าเมือง จะพาไปดูผู้คน เดินสวนสนามไม่มีที่จะเดินแบบ คำว่าในเมืองเนาะ เมืองก็คือเมืองที่นี่มันเป็นเขตบ้านนอกบ้านนอก มันก็แบบมีทุ่งไร่ทุ่งนา แต่ถ้าเข้าไปในเมืองนี่มันก็จะแบบไม่มีที่จะเดิน บายบายค่ะ Tot volgende keer. Dankjewel voor gaan kijken mijn video. ขอบคุณค่ะที่มารับชม สำบายดี บายบาย ดุยดุย.